อะไรสักอย่างไม่รู้
ชุดนี้ห้าพันจานนะ
This is
ร้อยสิบบาท
fried pork
โอ้ย
at Taunggyi Myanmar
กาก กากหมูทอด
กากหมูทอดอ่ะพี่
อะไรเอ่ย เดี๋ยวผม ชิมก่อนนะฮะ
อร่อยอร่อยจริง
เอาเฮียจะเอาชิ้นของผมพอดีเลย
เอาละ
อืม
เดี๋ยวครับโทษทีครับ
แต่นี่เขากินกับนี่นะ
มีผักด้วยเขากินเขาเขากินเหมือนกินเมี่ยงนี่พี่เนี่ยเขามันเป็นเซ็ตเข้ามาห้าพันจาน
เอากลับเลยเนี่ย
อาหารจานเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมชมจิ้มดูก่อนนะ
หมูกรอบทอด นี่ครับเดี๋ยวผม
อันนี้น้ำจิ้มอะไรเอ่ย
มิสเตอร์เซียจะชิมให้ดูนะครับ
ซอสศรีราชาครับ
โคตรแซ่บเลยพี่ อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
อร่อย
มิสเตอร์เซียจะชิมให้ดู
ร้อยห้าสิบบาท
นี่ครับเอาหมูใส่ไปเฮ้ย
อร่อย
พลาดครับ
เฮ้ยอร่อยเว้ย
อร่อยอร่อยจริงหมูใส่ แล้วนี่กิมจิครับ
เหมือนแคบหมูเหมือนแคบหมูจิ้มศรีราชา
ใส่กิมจิไป แล้วก็ใส่ถั่วงอกไปครับนี่ครับมิสเตอร์เซียจะชิมให้ดูครับ แต่ผมเนี่ยผมชอบกินเยอะผมเอาหมูสองชิ้น
ดูดูดู
นี่ครับ
ลองชิมดู
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนี่ครับเป็นน้ำจิ้มซอสแดงครับ
อร่อย
ยังไม่พอครับเราใส่น้ำจิ้มที่เป็นซีอิ๊วลงไปครับ
ซอสเปรี้ยวหวาน
แล้วก็นี่เป็นซอสบ๊วยอะไรสักอย่างไม่รู้ว่ามั่วครับ แล้วก็คนเข้าด้วยกันครับ เนี่ยครับ ประคองครับประคองให้ดีกินให้หมดภายในคำเดียวครับ
โคตรอร่อยโคตรเลย
เขามีตำถั่วนะอร่อยนะครับตำถั่วไข่ต้ม
ไหนเฮียบอกไม่ชอบหมู
ฮะ
ไหนเฮียบอกไม่ชอบหมู
เฮ้ยหมูเงี้ยมันหมูแปลงกายแล้ว
อร่อย
อร่อยมาก
หมูแปลงร่างไง
ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์
นี่อร่อยนี่อร่อย หมูแปลงร่าง
ผมว่าน้ำจิ้มเขาอะ
คนอื่นชอบกินแบบสไตล์นี้อยู่แล้ว
อันนี้ก็อร่อย
อันนี้อันนี้อร่อย
อร่อยไม่กินนะแต่ว่ากินเปล่าๆอร่อย
กิมจิ
กินน้ำมันเปรี้ยวมัน
กิมจินะฮะ
น้ำหมด
อ่า
แต่แปลกนะที่กินเปล่าๆไม่อร่อยนะต้องกินกับผัก กินเปล่าๆเค็มทันที
มันคือเมี่ยงนั่นเอง
เมี่ยง
Excuse me one water
ผมก็กินใส่ไหม
water
เมี่ยงแล้ว
one water please.
พูดง่ายๆคือ This is the Shan food traditional Shan food Mister Asia will taste it.
โทษนะครับ ว่าผมใส่แล้วนะ
Yes sir. Thank you. นี่ครับโอ้ยลืมกิมจิครับ
โคตรแซ่บเลย
เรียบร้อยครับเป็นคำนี้ครับ มีสองแนวทางคือจะกินเลยหรือจะห่อ
เป็นไงครับ เข้าไหม เข้านะเดี๋ยวผมลอง
ปรุงเลยฮะไปเรื่อยๆต้องผมตัดเสียงอยู่แล้ว ผมไม่เสี่ยง แต่ครบยังกินจงกิมจิก็ไม่ใส่
เค็มไหมวะ
เดี๋ยวผมลองผมลองว่า
อันนี้มันเค็มไปหน่อยแล้วก็ไหม้เหมือนไหม้ไปหน่อย
เค็ม แต่ข้าวผมอะ รอไว้เพื่ออะไร
How to eat fried pork like Shan State.
โอ้ยโทษ
Put the vegetable, wrap it.
จิ้มดีกว่านี้ดีกว่า
เมี่ยงหมู This is เมี่ยงหมู
Very good. อร่อยมาก
น้ำคุณเหรอ น้ำมันเบ้า
ไม่ผมจะกินเหล้า
เออน้ำอยู่นี่นะกิน
แล้วแล้วไม่กินด้วย
ครับครับไม่เป็นไร